อาจารย์ครับ ทำยังไงดีว่าโครงการที่น้องๆส่งเข้ามาเนี่ยจะตอบโจทย์ของ การประกวดในครั้งนี้ครับ
ง่ายๆนะคะสิ่งเล็กๆ ปัญหารอบตัว น้องๆปรึกษากันหลานๆดีกว่าปรึกษากันนะคะว่าสังคมที่เราอยู่เนี่ย มีปัญหาอะไรที่เราอยากจะแก้ไข ยังไม่ต้องรู้ไปหมดว่าจะต้องแก้ด้วยวิธีใด นะคะแต่จับปัญหาที่มันเป็นปัญหา ใกล้ตัวนะคะแล้วก็เอาอันนั้นล่ะค่ะ เป็นตัวชูโรงในการทำโครงการนะคะจากนั้น ก็ไปเรียนปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษา ว่าปัญหานี้จะแก้ต้องใช้ความรู้ด้านไหนบ้าง นะคะก็ ให้ท่านช่วยให้คำแนะนำหรือนำพาไปหาคนที่จะมีความรู้หรือตัว หลานๆเองก็ต้องไปค้นคว้าเพิ่มเติมสมัยนี้ก็มีคุณครู Google เนาะ ให้เกินมากกว่าที่เราอยากได้นะคะก็เลยเรียกคุณครู Google มี ผู้นำชุมชนมีปราชญ์ชาวบ้านมีอะไรเงี้ยไปหามานะคะว่าจะแก้อย่างไรให้ได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะที่สำคัญต้อง ควรจะแสดงให้เห็นว่าแก้แล้วเกิดผลอย่างไร นะคะ อย่าลืมว่า3ตัวเนี่ยนะคะความคุ้มค่า ความเป็นไปได้และความยั่งยืนเนี่ยมันจะมีน้ำหนักถ่วงไม่เท่ากัน นะคะความ โครงการที่หนูๆคิดกันมาเนี่ยมันจะต้องทำได้จริงๆภายในระยะเวลาที่กำหนด ได้ผลจริงนะคะ คุ้มค่าเวลาคุ้มค่าเงิน หรือไม่นะคะนั่นอาจจะวัดด้วยการว่าเกิดผลกับคนมากอันนั้นก็ได้นะคะ หรือ ใช้เงิน ไม่มากแต่ได้คือที่เขาบอกว่ามันมีประสิทธิผลนะคะคือหมายถึงว่า ทำงานน้อยแต่ได้ผลเยอะ ไม่ใช่ว่าทำงานเยอะทำงานหนักแต่ได้ผลน้อยอันนั้นไม่คุ้มค่านะคะส่วนความยั่งยืนเนี่ยมีน้ำหนักถึง 40% นะคะสองอันแรกอย่างละ 30% เพราะฉะนั้นความยั่งยืนกินความหมายกว้างมาก ครูอยากจะให้คิดใน5แง่นะคะ ยั่งยืนที่จะดูผลว่าผลของโครงการนี้ มันสามารถที่จะ สร้างให้คนมีความเป็นอยู่ดีขึ้นไหมตัวนักศึกษาเองตัวนักเรียนเองตัวคนในชุมชนเองอันนี้เป็นผลทางสังคมนะคะ คือเป็นอะไรที่ เรื่องสุขภาพก็เป็นผลทางสังคมนะคะ ผลทางเศรษฐกิจ เขามีความเป็นอยู่ดีขึ้นไหม ลืมหน้าอ้าปากได้ไหมนะคะ ลดความยากจนอะไรต่ออะไรมากมาย อันนี้ก็หาได้จาก Google เหมือนกัน เช่นเป็นอันนี้อาจจะทำให้น้องๆหลานๆมีความรู้เพิ่มขึ้นนะคะ คือในแง่ของความยั่งยืนของสหประชาชาติ 17 ข้อ จับตัวไหนก็ได้นะคะ เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม สันติภาพสงบสุข ลดความ ขัดแย้งนะคะ แล้วก็ให้มี ความร่วมมือนะคะ อันนี้เราดูด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่กรรมการมองเห็นนะคะ เขียนไม่ต้องยาว เอาเนื้อเนื้อออกมาค่ะ ปัญหาคืออะไรทำอย่างไร ใช้เงินเท่าไหร่ นะคะ เห็นผลอย่างไร 5 ตัวนี้ ออกมาให้ได้ เอางี้ก่อนค่ะ
โอเคขอบคุณครับ